สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรวัฒน์แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู และการแพทย์แผนไทยประยุกต์ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีการที่ผมได้ช่วยให้ผู้สูงวัยกว่าพันคน กลับมามีพลังและความกระปรี้กระเปร่าอีกครั้ง ด้วยวิธีการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ผมเชื่อว่าหลายท่านที่รับชมอยู่ หรือมีคนที่ท่านรักที่กำลังเผชิญกับความรู้สึกอ่อนล้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย นอนไม่หลับ และรู้สึกว่าพลังงานในชีวิตกำลังหมดไป โดยเฉพาะหลังอายุ 60 ปีขึ้นไป ลองนึกถึงคุณป้าสมศรีวัย 65 ปี ที่เคยมาพบผมเมื่อ 3 เดือนก่อน เธอบอกว่าหมอคะ ป้าเหนื่อยง่าย ปวดตามตัว นอนก็ไม่ค่อยหลับ ทำอะไรได้ไม่เท่าเมื่อก่อน แม้แต่จะเล่นกับหลานสักชั่วโมงยังทำไม่ไหว เธอลองทั้งวิตามิน อาหารเสริม และยาบำรุงมากมาย แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก แต่หลังจากที่คุณป้าได้ทำตามโปรแกรม 3 ขั้นตอนที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้เพียง 2 สัปดาห์ เธอกลับมาพบผมด้วยรอยยิ้ม บอกว่า หมอคะ ป้ารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไป 10 ปี ตื่นเช้ามาก็สดชื่น นอนหลับสนิท วิ่งเล่นกับหลานได้ทั้งวัน ผมได้พัฒนาวิธีการนี้จากประสบการณ์กว่า 15 ปี ในการดูแลผู้สูงวัย โดยผสมผสานภูมิปัญญาไทยโบราณเข้ากับวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่ สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ วิธีการนี้ไม่ต้องใช้ยาแพงๆ ไม่ต้องผ่าตัด แต่ใช้วัตถุดิบธรรมชาติที่หาได้ง่ายในครัวไทย ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์ และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะผลิตฮอร์โมนและสารสำคัญต่างๆ ลดลง โดยเฉพาะสารที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงวัยรู้สึกอ่อนล้า ปวดเมื่อย และฟื้นตัวช้า แต่จากการศึกษาและวิจัยอย่างต่อเนื่อง ผมพบว่ามีสมุนไพรไทยบางชนิดที่มีฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนธรรมชาติ และสามารถกระตุ้นการผลิตสารสำคัญในร่างกายได้ โดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างถูกวิธี ขั้นตอนแรกคือการใช้สมุนไพรชูพลัง ซึ่งประกอบด้วยขิง กระชายและตังกุย สมุนไพรเหล่านี้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด เพิ่มออกซิเจนให้เซลล์ และฟื้นฟูระบบประสาท คุณลุงประสิทธิ์วัย 72 ปี เป็นตัวอย่างที่ดี หลังจากเริ่มใช้สมุนไพรชูพลังเพียง1 สัปดาห์ เขาบอกว่ารู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ตื่นเช้ามาไม่มีอาการตึงๆปวดๆเหมือนแต่ก่อน เดินได้คล่องขึ้น แถมยังมีแรงทำสวนได้ทั้งวัน ขั้นตอนที่ 2 คือการดื่มชาขิงผสมน้ำผึ้งตอนเช้า นี่ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มธรรมดา แต่เป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญและการย่อยอาหารตั้งแต่เริ่มต้นวัน สารจินเจอรอลในขิงช่วยลดการอักเสบ ในขณะที่น้ำผึ้งให้พลังงานที่ร่างกายนำไปใช้ได้ทันที ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากคือการทำโยคะเบาๆ 15 นาทีทุกเช้า ผมได้พัฒนาท่าเฉพาะที่เหมาะสำหรับผู้สูงวัย โดยเน้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและการหายใจที่ถูกต้อง ท่าเหล่านี้ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น กระตุ้นการไหลเวียนเลือด และที่สำคัญคือช่วยให้จิตใจสงบ คุณป้าวรณาวัย 68 ปี เคยกังวลว่าโยคะจะยากเกินไป แต่หลังจากที่ผมสอนท่าพื้นฐานให้ เธอสามารถทำได้อย่างปลอดภัยและสนุกกับมัน เพียงแค่2 สัปดาห์ อาการปวดหลังเรื้อรังของเธอดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อเราผสมผสานทั้ง3ขั้นตอนนี้เข้าด้วยกัน จะเกิดผลลัพธ์ที่เสริมกัน สมุนไพรช่วยฟื้นฟูจากภายใน ชาขิงกระตุ้นระบบบเผาผลาญและโยคะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงจากภายนอก ที่สำคัญ วิธีการเหล่านี้ปลอดภัยและเหมาะสำหรับผู้สูงวัยส่วนใหญ่ แต่มีข้อควรระวังบางประการที่ต้องทราบ หากท่านมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรม ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายร้อยราย อย่างคุณลุงสมชาย วัย 75 ปี ที่เคยนอนไม่หลับมา 10 ปี หลังจากทำตามโปรแกรมนี้ได้เพียง 3 สัปดาห์ เขาสามารถนอนหลับได้ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน โดยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ หรือคุณป้าสมใจ วัย 70 ปี ที่เคยมีอาการซึมเศร้าหลังสูญเสียสามี การทำโยคะและดื่มชาสมุนไพรทุกเช้า ช่วยให้เธอกลับมามีความสุขและพลังชีวิตอีกครั้ง และนี่คือเคล็ดลับสำคัญในการทำให้โปรแกรม 3 ขั้นตอนนี้ได้ผลดีที่สุด โดยเฉพาะสำหรับช่วงแรกของการเริ่มต้น ขั้นตอนที่ 1 สมุนไพรชูพลัง วิธีการเตรียมที่ถูกต้องให้ใช้ขิงสด 2 ชิ้นขนาดนิ้วโป้ง กระชายสด 1 แง่ง และตังกุยแห้ง 2-3 ชิ้น ต้มรวมกันในน้ำ2แก้ว เคี่ยวจนเหลือ 1 แก้ว สิ่งสำคัญคือต้องใช้ไฟอ่อน และไม่ต้มนานเกิน 15 นาที เพื่อรักษาสารสำคัญไว้ให้มากที่สุด ที่น่าสนใจคือ การวิจัยล่าสุดพบว่าสารจินเจอรอลในขิงและกระชายจะทำงานได้ดีขึ้นเมื่อรวมกับสารแอนโดกราโฟไลด์จากตังกุย ช่วยเพิ่มการดูดซึมและประสิทธิภาพในการต้านการอักเสบได้มากถึง 60% คุณป้าบุญมีวัย 73 ปี เล่าให้ผมฟังว่า หมอคะ แต่ก่อนป้าลุกจากเตียงแทบไม่ไหว ปวดข้อทุกข้อ แต่พอได้ดื่มน้ำสมุนไพรนี้ทุกเช้า แค่อาทิตย์เดียวป้ารู้สึกเหมือนข้อต่างๆ หล่อลื่นขึ้น เดินคล่องขึ้นเยอะเลย ขั้นตอนที่ 2 ชาขิงโยคะ จังหวะเวลาสำคัญ การดื่มชาขิงผสมน้ำผึ้งให้ได้ประโยชน์สูงสุด ต้องดื่มในช่วง 30 นาทีหลังตื่นนอน เพราะเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังปรับสมดุลและพร้อมที่จะดูดซึมสารอาหาร ใช้ขิงสดบดละเอียด 1 ช้อนชา ผสมน้ำร้อนและน้ำผึ้งแท้ 1 ช้อนชา งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย อย่างชั้นนำพบว่าการดื่มชาขิงในช่วงเช้า สามารถกระตุ้นการเผาผลาญได้เพิ่มขึ้นถึง 20%และช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มักมีการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ขั้นตอนที่ 3 โยคะฟื้นพลัง ท่าพื้นฐานที่ทุกคนทำได้ ผมจะแนะนำท่าโยคะ 3 ท่าที่ง่าย แต่ได้ผลดีมาก เริ่มจากท่านั่งสมาธิ หายใจลึกๆ 5 ครั้ง ตามด้วยท่ายืดกล้ามเนื้อหลังแบบนั่ง และท่าบิดลำตัวเบาๆ แต่ละท่าทำ 5-10 ครั้ง ใช้เวลารวมไม่เกิน 15 นาที สิ่งสำคัญคือต้องทำอย่างช้าๆ และฟังร่างกายตัวเอง ถ้ารู้สึกตึงหรือไม่สบาย ให้หยุดทันที ผมมักบอกคนไข้เสมอว่า โยคะไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการดูแลตัวเองด้วยความเมตตา คุณลุงสมศักดิ์วัย 77 ปี เคยบอกผมว่า หมอครับ ตอนแรกผมก็กลัวว่าจะทำไม่ได้ แต่พอได้ลองทำจริงๆ กลับรู้สึกว่าง่ายกว่าที่คิด แถมยังรู้สึกสดชื่น โปร่งเบาทั้งวัน เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยให้โปรแกรมได้ผลดียิ่งขึ้น 1. ดื่มน้ำอุ่นวันละ 8-10 แก้ว เพื่อช่วยในการขับสารพิษและการดูดซึมสารอาหาร 2. พยายามเข้านอนก่อน 22 นาที เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูอย่างเต็มที่ 3. หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปและน้ำตาลมากเกินไป 4. ออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดินวันละ 15-20 นาที คำถามที่ผมมักได้รับบ่อยๆ คือ หมอคะ ถ้ามีโรคประจำตัวจะทำได้ไหม คำตอบคือส่วนใหญ่ทำได้ แต่ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อน โดยเฉพาะถ้ามีโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ อีกคำถามที่พบบ่อยคือ จะเห็นผลเร็ว จากประสบการณ์ของผม ผู้ป่วยส่วนใหญ่เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายใน 1-2 สัปดาห์แรก โดยเฉพาะในเรื่องการนอนหลับที่ดีขึ้น และความกระปรี้กระเปร่าในตอนเช้า ผมอยากเล่าเรื่องของคุณป้าประภา วัย 69 ปี ที่มาพบผมด้วยอาการนอนไม่หลับ ปวดตามข้อ และรู้สึกหมดพลังมาตลอด 5 ปี เธอเคยลองทั้งยานอนหลับ วิตามิน และการนวด แต่ไม่ได้ผลถาวร หลังจากทำตามโปรแกรม 3 ขั้นตอนนี้ได้เพียง 10 วัน คุณป้าประภากลับมาพบผมพร้อมรอยยิ้ม เล่าว่าเธอนอนหลับสนิทขึ้นมาก ตื่นเช้ามากก็สดชื่น ที่สำคัญคือสามารถทำกิจกรรมกับครอบครัวได้นานขึ้น โดยไม่เหนื่อยล้าเหมือนแต่ก่อน สิ่งที่น่าสนใจคือ การวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชียพบว่า การผสมผสานระหว่างสมุนไพร การเคลื่อนไหวร่างกายและการจัดการความเครียด สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ได้ถึง 40%เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากเน้นย้ำคือ ความสม่ำเสมอ การทำเป็นครั้งคราวจะไม่เห็นผลเท่ากับการทำอย่างต่อเนื่องทุกวัน เหมือนที่คุณป้าวิภา วัย 71 ปี บอกกับผมว่า หมอคะ พอทำเป็นกิจวัตรประจำวัน มันกลายเป็นความสุขที่ป้ารอคอยทุกเช้าเลย มาดูตัวอย่างตารางเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นกันครับ 0530 ถึง 06 น ตื่นนอน ดื่มน้ำอุ่น1แก้ว 06 ถึง 05 ดื่มชาขิงผสมน้ำผึ้ง 06 ถึง 05 ถึง 0:30 นาทำโยคะเบาๆ 15 นาที 16 ถึง 17 นาที ดื่มน้ำสมุนไพรชูพลัง ผมมักจะบอกคนไข้เสมอว่า ไม่ต้องกังวลถ้าทำไม่ได้ตามเวลาที่แนะนำทุกวัน ให้ปรับเวลาตามความเหมาะสมของแต่ละคน แต่พยายามรักษาลำดับของกิจกรรมไว้ คุณป้าพรทิพย์วัย 68 ปี เล่าให้ผมฟังว่าตอนแรกเธอตื่นสายทำให้ไม่สามารถทำตามตารางได้ แต่เธอค่อยๆ ปรับนาฬิกาชีวิต เลื่อนเวลาเข้านอนให้เร็วขึ้นทีละ 15 นาที จนสามารถตื่นเช้าและทำตามโปรแกรมได้อย่างสบายๆ ข้อควรระวังที่สำคัญ 1. ถ้ามีอาการแพ้สมุนไพรใด ๆ ให้หยุดใช้ทันที 2. ไม่ควรทำท่าโยคะที่ยากเกินไปหรือฝืนร่างกาย 3. ควรรับประทานอาหารหลังทำโปรแกรมเสร็จอย่างน้อย 30 นาที 4. หากมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรม ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เหมือนที่คุณลุงสมชายวัย 82 ปี บอกกับผมว่า หมอครับ ผมไม่เคยคิดว่าที่อายุป่านนี้แล้ว จะยังรู้สึกกระชุ่มกระชวยมีแรงมีความสุขได้ขนาดนี้ สิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจที่สุด คือการได้เห็นรอยยิ้มและความสุขของผู้สูงวัยที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ได้เห็นพวกเขากลับไปทำกิจกรรมที่รัก ได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีความสุข ถ้าคุณกำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ และรู้สึกว่าตัวเองหรือคนที่คุณรักกำลังเผชิญกับปัญหาเรื่องพลังงาน และความกระปรี้กระเปร่า อยากให้คุณลองทำตามโปรแกรมกรมนี้ดูครับ เริ่มต้นง่ายๆ จากวันนี้ ค่อยๆทำทีละขั้นตอน ไม่ต้องรีบร้อน และที่สำคัญคือต้องให้เวลากับตัวเอง ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราเหมือนรถยนต์ที่ต้องการการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ การทำตามโปรแกรม 3 ขั้นตอนนี้ก็เหมือนการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมุนไพรชูพลัง เปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่นคุณภาพดี ชาขิงคือการอุ่นเครื่อง และโยคะคือการขับขี่ที่ถูกวิธี คุณป้านิพาวัย 67 ปีเป็นตัวอย่างที่ดีของการเริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เธอเริ่มจากการดื่มชาขิงก่อน พอรู้สึกดีขึ้นจึงเพิ่มสมุนไพรชูพลัง และสุดท้ายคือการทำโยคะ ปัจจุบันเธอทำครบทั้ง 3 ขั้นตอนทุกวัน และบอกว่านี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เธอให้กับตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจคือ การวิจัยพบว่าการทำกิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องร่างกาย แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตด้วย ผู้สูงอายุที่ทำกิจกรรมเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ มีความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าลดลงถึง 40% คุณลุงประเสริฐวัย 73 ปี เล่าให้ผมฟังว่าหลังจากภรรยาเสียชีวิต เขารู้สึกหมดกำลังใจ และแทบไม่อยากออกจากบ้าน แต่หลังจากเริ่มทำโปรแกรมนี้ได้ประมาณ1 เดือน เขารู้สึกมีพลัง มีความหวัง และเริ่มออกไปเจอเพื่อนๆที่ชมรมผู้สูงอายุอีกครั้ง ผมขอแบ่งปันเทคนิคเพิ่มเติมที่จะช่วยให้การทำโปรแกรมนี้ง่ายขึ้น 1. เตรียมสมุนไพรล่วงหน้า หั่นขิง Script Part Separator กระชายเป็นชิ้นเล็กๆ แช่ตู้เย็นไว้ได้ 3-4 วัน เตรียมน้ำสมุนไพรครั้งละ 2-3 วัน เก็บในขวดแก้วในตู้เย็น จัดชุดโยคะและเสื้อผ้าไว้ใกล้เตียงตั้งแต่คืนก่อน 2. สร้างบรรยากาศที่ดี เลือกมุมสงบในบ้านสำหรับทำโยคะ เปิดเพลงบรรเลงเบาๆ จัดวางต้นไม้หรือดอกไม้เพื่อความสดชื่น 3. ทำเป็นกิจกรรมครอบครัว ชวนลูกหลานหรือคู่ชีวิตมาทำด้วยกัน แบ่งปันประสบการณ์และความรู้สึกกัน สร้างกำลังใจซึ่งกันและกัน คุณป้าสมหมายวัย 70 ปี เล่าว่าการชวนลูกสาวมาทำโยคะด้วยกันทุกเช้า ไม่เพียงช่วยให้เธอทำได้อย่างสม่ำเสมอ แต่ยังเป็นโอกาสดีที่ได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน ความสำเร็จของโปรแกรมนี้ไม่ได้วัดจากความสมบูรณ์แบบ แต่วัดจากความต่อเนื่องและความรู้สึกที่ดีขึ้นของร่างกายและจิตใจ เหมือนที่ผมมักจะบอกคนไข้เสมอว่าทำน้อยแต่ทำบ่อย ดีกว่าทำมากแต่ทำนานๆครั้ง Script Part Separator เรามาดูตัวอย่างความสำเร็จของคุณป้าวันดีวัย 75 ปี ที่เริ่มต้นทำโปรแกรมนี้ตั้งแต่เดือนแรกที่เกษียณ ตอนแรกเธอกังวลว่าจะทำไม่ได้ แต่พอเริ่มทำไปทีละขั้น เธอพบว่ามันไม่ยากอย่างที่คิด และผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ามาก วันนี้ที่อายุ 75 ปี เธอยังคงแข็งแรง กระฉับกระเฉง และมีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวัน เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ ของความสำเร็จที่ผมได้เห็นมาตลอด 15 ปี ในการดูแลผู้สูงวัย และผมเชื่อว่าคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันในวิดีโอถัดไป ผมจะพาไปดูเทคนิคพิเศษเพิ่มเติมที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของโปรแกรมนี้ให้ดียิ่งขึ้น วิธีการปรับใช้ให้เหมาะกับสภาพร่างกายและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน Script Part Separator วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย รวมถึงเทคนิคและเคล็ดลับอื่นๆ อีกมากมาย ผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และหวังว่าความรู้ที่ผมแบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านและครอบครัว พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย รวมถึงเทคนิคและเคล็ดลับอื่นๆ อีกมากมาย ผมหวังว่าความรู้ที่ผมแบ่งปันวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านและครอบครัว พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ครับ สวัสดีครับ Script Part Separator คราวนี้ดูครับ เริ่มต้นง่ายๆจากวันนี้ ค่อยๆทำทีละขั้นตอน ไม่ต้องรีบร้อน และที่สำคัญคือต้องให้เวลากับตัวเอง อย่างที่คุณป้าสมศรีบอกว่า การดูแลสุขภาพเหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องใส่ใจและอดทน แล้วผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาเอง Script Part Separator วันนี้เราได้เรียนรู้ถึงวิธีการฟื้นฟูพลัง และความกระปรี้กระเปร่าสำหรับผู้สูงวัยด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้าน ผมหวังว่าความรู้ที่แบ่งปัน จะช่วยให้ทุกท่านและคนที่ท่านรัก มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่าลืมว่าการเริ่มต้นอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกก้าวที่ท่านทำคือการลงทุนให้กับสุขภาพของตัวเอง เหมือนที่คุณป้าสมศรีบอกว่า หมอคะ ถ้าป้ารู้แต่แรกว่ามันง่ายแค่นี้ ป้าคงเริ่มทำมานานแล้ว ถ้าท่านมีคำถามหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ ในการดูแลสุขภาพ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ผมหวังว่าวิธีการและเคล็ดลับที่แบ่งปันวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่านและคนที่ท่านรัก มีสุขภาพที่ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น และมีความสุขมากขึ้น พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ